ซื้อสินค้า อีฟ กับครอบครัว อีฟ ที่มีบัตรตัวแทนจำหน่าย ดียังไง รู้ไหมคะ หนึ่ง ลูกค้าจะได้สินค้าแท้ที่มีคุณภาพส่งตรงจากโรงงานของเราอย่างแน่นอนค่ะ เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองที่ได้มาตรฐานอาเซียน จี เอ็ม พี เรามีการดูแลการผลิตอย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นสินค้า อีฟ ที่ส่งตรงจากโรงงานของเรา มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยไร้สารอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ สอง ลูกค้าจะได้คำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์จริงอย่างใกล้ชิด เพราะครอบครัว อีฟ ของเราล้วนแต่เป็นผู้มีประสบการณ์จากการใช้ อีฟ ทั้งนั้นเลยค่ะ สามารถให้คำปรึกษาแนะนำการดูแลผิว แก้ไขปัญหาผิวได้อย่างตรงจุด เราพร้อมดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด เปรียบเสมือนเรากำลังดูแลคนที่เรารักอยู่ค่ะ สาม นอกจากลูกค้าปรึกษาหรือซื้อสินค้ากับครอบครัว อีฟ ที่มีบัตรตัวแทนจำหน่ายแล้ว เรายังมี อีฟ Care บริการหลังการขายคอยดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยนะคะ หากลูกค้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยในการใช้สินค้า สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับ อีฟ Care โดยตรงได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าซื้อสินค้ากับร้านที่ไม่มีบัตรตัวแทนจำหน่าย เราจะไม่มีบริการตรงนี้ และจะขอไม่รับผิดชอบทุกกรณีเลยค่ะ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่า ลูกค้าได้รับสินค้าที่ส่งตรงจากโรงงานของเราจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านซื้อสินค้ากับครอบครัว อีฟ ที่มีบัตรตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะ จ๋าขอเป็นตัวแทนของครอบครัว อีฟ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนและช่วยกันสร้างสังคมที่ดีไปกับเรา ขอบคุณค่ะ